พี่น้องเบิ่ง เบิ่งหน่อไม้ เอิ้นว่าอีหยังเกาะ หน่อไม้หยัง หน่อไม้นึ่ง หน่อไม้อัด หน่อไม้นึ่ง มึงดู เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ปลอดสารเด้นี่ ฝีมือยาย
แบบนี้มันแซ่บมันหอมบ่
เฮ็ดแบบนี้มันแซ่บมันหอม บ่ต้องปอกเปียก คือหน่อไม้สดๆ เลยเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้สูตรใหม่ เก็บไว้ได้เป็นปีเด้ เด้อ ไผสนใจ พุ้นน่ะ หน่อไม้ปีนี้ เก็บได้ถึงปีหน้า หลายคักบ่พี่น้อง มึงดู ตาอ่อนซ้อนบ่ หน่อไม้เพิ่นก็เอามาปลูกเอง ทุกชนิด มีหน่ออีหยังแหน่เกาะ อันนี้เปียกแดงๆ นี่หน่ออีหยังนี่ หน่อซานนี่บ่นี่ นี่แม่ป๊าด มาหน่อใหญ่แท้ บ่ สีแดงๆ นี่หน่อบงไข่บ่ ดูพี่น้อง ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน ขยันคัก มึงดูเฮ็ดเด้ ใครสนใจสั่งได้เด้อ ราคาบ่ทันฮู้เทื่อ เอาราคาตามท้องตลาด ราคายังไม่รู้ อันนี้แบบแกะเปลือกบ่ ข้างในแบบแกะเปลือกบ่ มีแบบแกะเปลือกก็มี หน่อหวานบ่ หน่อยักษ์บ่ บ่นะ โอ้ย สินค้าโอท็อป ว่าซั่นว่า บ่ได้หมักแบบใส่สารกันบูดหรืออิหยังเลยนี่พี่น้อง แบบบ่มีสารหยังเลยแหละ ปลอดสารเลย กินแบบบ่คิดบ่เคียง กินแบบอร็ดอร่อย เอาไปแกง เฮาก็ต้มออกน้ำ น้ำหนึ่งมันขมเนาะ ขมจักหน่อย เพราะว่ามันบ่ทันได้สุกแบบสุกๆ แหม มันสุกพอดี บ่ทันได้สุกสุก ไผอยากกินเลยก็กินได้ ถ้ามักขมๆ วะ มันซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ บุญน่ะ ตารางเรามีแต่แนวกินเด้อ คนก็ไหปลาแดก เมียเนาะ คนอีสาน คนก็ไหปลาแดกจ้า มาบ้านยาย มาเฮ็ดอันทะเบียนทางลัดให้เพิ่นนั่นล่ะ แล้วมาเห็นหน่อไม้ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่อนซ้อน อยากสั่งสั่งได้เด้อ ผู้ใดสั่ง ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสิแต่งงาน ผู้ใดสิบวช เอาไปแกงสู่พี่น้องกินเด้อ เท่านี้นะจ้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ